ทางยุโรปนั้นเนี่ยนะผมไม่ได้มองว่ามีขีดความสามารถใดๆเลย เว้นเสียแต่ว่าสหรัฐอเมริกาจะช่วยเหลือในการที่จะมาท้าทายหรือว่าการที่จะต่อสู้ไม่ว่ากับทางจีนหรือว่าไม่ว่ากับทางรัสเซีย
สู้กับรัสเซียยากแน่นอนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าปราศจากอเมริกาแล้วเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาจะเผชิญหน้ากันหรือไม่
เราจะสังเกตจากสิ่งที่ปูตินพูดนะว่าถ้าหากว่าส่งขีปนาวุธระยะไกลเข้ามาให้กับยูเครนนั้นเนี่ยมันคือการประกาศสงครามโดยตรงระหว่างยุโรปนาโต้เนี่ยกับทางรัสเซียยูเครนเองไม่มีศักยภาพในการที่จะยิงขีปนาวุธเหล่านี้ได้มันต้องอาศัยความช่วยเหลือชาติตะวันตก ที่น่ากลัวก็คือว่าทั้งในเรื่องของนิวเคลียร์ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่ารัสเซียจะไม่ใช้นะทุกวันนี้หากว่าเป็นในเงื่อนไขเช่นนี้ต่อไปเนี่ยผมคิดว่ายากที่จะหลีกเลี่ยงสงครามระหว่างรัสเซียกับนาโตแล้วมันจะกลายเป็นปะทุความขัดแย้งที่รุนแรงมากนะในภูมิภาคยุโรปจะออกไปนอกภูมิภาคยุโรปสงครามที่ใหญ่กว่านั้น
ถ้าประเมินจากเรื่องของเจตนารมณ์จากทั้งอังกฤษเองทั้งฝรั่งเศสเองนะคะหรือว่ากระทั่งเยอรมนีที่เป็นผู้นำของข่ายของยุโรปเนี่ยเอ่อเขามีเจตจำนงนะคะในการที่จะสู้หรือว่าทำสงครามที่แท้จริงนะคะกับรัสเซียมากขนาดไหนถ้าไม่ใช่การสนับสนุนยูเครน
ครับ เอ่อคือยูเครนเนี่ยเป็นเป็นเรียกว่าเป็นหนัง เป็นหนังหน้าไฟนะของความขัดแย้งระหว่าง รัสเซียนะกับ ชาติตะวันตกนะนำโดยสหรัฐอเมริกา นะ เอ่อ แล้วก็ สมรภูมินี้เนี่ยนะถ้ามองพิจารณาดูเนี่ยนะมันก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้ ทางรัสเซียนั้นอ่อนแอลงใช่ไหม
ค่ะ
โดยมุ่งหวังให้รัสเซียนั้นพ่ายแพ้สงครามนะ โดยการที่ดึงหมายความว่าทำให้เกิดนะเงื่อนไขที่จะทำให้เกิดสงครามนะในในยูเครนเหมือนเหมือนเหมือนที่ผ่านมานะ ชาติชาติตะวันตกนะในในยุโรปแล้วนั้นเนี่ยโดยศักยภาพของชาติตะวันตกเองนั้นหากว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกานะ จะไม่สามารถที่จะ ที่จะ เหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะ เอาชนะรัสเซียนะในสงครามนะในยูเครนนี้ได้แต่ต้องอาศัยความร่วมมือจากสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะแต่ถ้ามองนะกันให้ขาดมองกันให้ชัดอีกนะ ทั้งมาหลายทั้งมวลของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะนับตั้งแต่นะเอาว่าจริงไม่ใช่นับตั้งแต่ เหตุการณ์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เมื่อเกิดสงครามนะแต่ว่านับตั้งแต่นะ ตั้งแต่ที่มันมีความพยายามในการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในในใน ยูเครนการปฏิวัติส้มในปี สองพันสี่ ที่ตั้งแต่นู่นนะฮะก็คือ ตัวสหรัฐอเมริกาเองนั้นเนี่ยเข้ามาแทรกแซงการเมืองในยูเครนแล้วก็มุ่งหวังเนี่ยที่จะ ลดนะความเข้มแข็งของรัสเซียลงนะฮะ ถ้าเราพยายามมองตรงนี้เนี่ยนะฮะสหรัฐอเมริกานั้นอยู่ในฐานะเป็นเฮจิมอนนะหรือว่าเป็น มหาอำนาจนำของโลกมหาอำนาจเดี่ยวในหลังยุคสงครามเย็นนะฮะแต่สหรัฐอเมริกาก็เจอความท้าทายนะจากไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นทางรัสเซียนะที่จะขึ้นมาท้าทายความเป็นมหาอำนาจเดี่ยวของสหรัฐอเมริกาตรงนี้นะดังนั้นถ้าสหรัฐอเมริกายังต้องการคงความเป็นมหาอำนาจเดี่ยวเหล่านี้ไว้ได้สหรัฐอเมริกาต้องทำให้ผู้ท้าชิงทั้งหลายเนี่ยนะฮะอ่อนแอลงนะเราก็เลยเห็น เกมการเมืองที่เกิดขึ้นในช่องแคบไต้หวันนะหรือว่ากรณีที่เกิดในยูเครนนะก็คือจำกัดที่จะไม่ให้จีนแล้วก็ทางรัสเซียนั้นเนี่ยนะจะสามารถที่จะมีขีดความสามารถเติบโตพอที่จะขึ้นมาท้าทายทางสหรัฐอเมริกาได้ส่วนอังกฤษนะส่วนทางยุโรปนั้นเนี่ยนะผมไม่ได้มองว่ามีขีดความสามารถใดๆเลยนะ เว้นเสียแต่ว่าสหรัฐอเมริกาจะช่วยเหลือในการที่จะมาท้าทายหรือว่าการที่จะต่อสู้ไม่ว่ากับทางจีนหรือว่าไม่ว่า จะกับทางรัสเซียนะอังกฤษในเวลานี้นะไม่เหมือนอังกฤษเมื่อร้อยปีก่อนอังกฤษร้อยปีก่อนเป็นมหาอำนาจ แต่อังกฤษในเวลานี้เนี่ยนะ จี ดี พี ขนาดเศรษฐกิจเองเนี่ยทุกวันนี้ถูก อินเดียเนี่ยอดีตอาณานิคมแซงไปแล้วนะ แต่ว่าอังกฤษยังอยู่ในภาพเดิมๆนะของความเป็นมหาอำนาจนะที่ที่ตัวเองเคยเป็นเพียงแต่ว่า อาจจะเรียกว่า ไม่ได้มองสภาพความเป็นจริงว่าตัวเองไม่ได้มีสถานะนั้นอยู่แล้วนะในเวลานี้นะ แต่ทั้งหลายทั้งมวลนะก็ต้องอาศัยนะความช่วยเหลือนะจาก
อืม
ชาติอย่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็ความร่วมมือกับชาติอื่นในยุโรปอย่างเช่นฝรั่งเศสหรือว่าอย่างเช่นกับเยอรมนีครับผม
กำลังรบ กองทัพ อาวุธยุทโธปกรณ์ ในแง่ของการทหาร ก็ไม่พร้อมถูกไหมคะอาจารย์
ถ้าเทียบ ของชาติในยุโรปในเวลานี้นะฮะ สิ่งที่สิ่งที่รัสเซียนั้นเนี่ย ก้าวหน้าไปเนี่ยใช่ไหมก้าวหน้าไปมากนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านขีปนาวุธใช่ไหม ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงนั้นคือสิ่งที่ ชาติพันธมิตรรัสเซียรัสเซียเกาหลีเหนือ กระทั่งอิหร่านนั้นพัฒนาไปมากใช่ไหมแต่ว่ามันเป็น เทคโนโลยีที่ชาติพันธมิตรตะวันตกนั้นเนี่ยนะเรียกได้ว่ากำลังตาม กลุ่มรัสเซียในเวลานี้นะ ดังนั้น จรวดความเร็วเหนือเสียงเหล่านี้เนี่ยจะสามารถนำพานะตัวของนิวเคลียร์ใช่ไหมไปยังพื้นที่ เป้าหมายเนี่ยได้เวลาในเวลาอัน รวดเร็วได้นะฮะ ส่วน เรื่องอื่นๆนั้นเนี่ยนะทางอังกฤษเองเนี่ยก็อาจจะมีกองทัพเรือที่เข้มแข็งนะมีชื่อเสียงใช่ไหมฮะ ทางฝรั่งเศสนะทางเยอรมันเองนะก็อาจจะมี กองทัพนะที่เข้มแข็งนะแต่ว่า ชาติเหล่านี้เนี่ยอยู่ร่วมกันในฐานะนาโต้ฮะในในในมิติของ ของความมั่นคงนะการรับมือภัยคุกคามนั้นอยู่ใน ร่วมร่วมมือร่วมกันนะในฐานะของ นาโต้นะแต่ว่าจะสามารถที่จะ เข้มแข็งอยู่ได้นะต่อเมื่อมีเอกภาพ แต่ เมื่อทางโดนัลด์ทรัมป์ในสมัยเป็นประธานาธิบดีสมัยก่อนนั้นเนี่ย พูดในสิ่งที่กระทบกระเทือนต่อความรู้สึกของชาติสมาชิกนาโต้มากเลยนะพูดถึงความจำเป็นของการที่สหรัฐอเมริกาจะต้องจ่ายงบประมาณมหาศาลไปให้กับชาติในนาโต้ในขณะที่ชาติอื่นในนาโต้นั้นจ่ายน้อยกว่าสหรัฐอเมริกานะหรือว่าพูดถึงความจำเป็นที่ อเมริกายังจะมีบทบาทแบบนี้ในนาโต้ต่อไปแล้วเนี่ยมันกระทบต่อผลประโยชน์ของไม่ใช่เฉพาะ ประชาชนในยุโรปนะ ผลประโยชน์ของบริษัทค้าอาวุธผลประโยชน์ของผู้นำนะ ในการเมืองในในในยุโรปที่มี ผลประโยชน์นะจากการความขัดแย้งที่มันมันเกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ยนะมันทำให้ความขัดแย้งเนี่ยมันมันบานปลายหรือว่ามัน มันสืบมันขยายออกไปครับผม
ค่ะ ดังนั้นคือถ้า เอ่อ ประเมินแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้มีความเป็นเอกภาพเนี่ย สู้กับรัสเซียยากแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าปราศจากอเมริกาแล้วเนี่ย เอ่อ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย อาจารย์มองว่าคือทั้งสองฝ่ายเนี่ย เขาจะ เขาจะ เผชิญหน้ากันหรือไม่นะคะ คือถ้าประเมินจากสิ่งที่เป็นต้นทุนของทั้งคู่แล้วนะคะ ทั้งยุโรปเนี่ยก็คงดูไม่อยากเผชิญหน้านะคะ จริงๆก็มีปัญหาทางเศรษฐกิจเยอะ อเมริกากำลังจะเลือกตั้งอีกนะคะ รัสเซียเองก็แม้ว่าจะมีศักยภาพ แต่คือถ้ามีปัญหากับอังกฤษหรือว่ากับนาโต้เนี่ย ก็เท่ากับว่าคือเขาลากตัวเองเข้าสู่สงครามใหญ่
ครับผม เอ่อมันอยู่ที่ว่าปัจจัยแบบทุกวันนี้เนี่ยยังสามารถคงไว้ได้หรือไม่ สำคัญที่สุดก็คือว่า สหรัฐอเมริกายังคงดำเนินนโยบายเช่นนี้ต่อไปนะ นะต่อสงครามในยูเครน ใช่ไหมฮะแล้วก็ ความเห็นของ ท่าทีของผู้นำทางการเมืองในยุโรปนั้นยังคงอยู่เช่นนี้นะ นะฮะต่อไปนะนะ ถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไปเนี่ยนะแล้วก็ในอีกฝั่งหนึ่งฮะทาง รัสเซียทางจีนใช่ไหมฮะก็ยังคงอยู่ในสถานะปัจจัยเช่นนี้ต่อไปเนี่ยนะ มันมีโอกาสเสี่ยง สูงมากในการที่จะ เกิดสงครามใช่ไหมระหว่างทางรัสเซียกับทางนาโต้ ใช่ไหม เราจะสังเกตจากสิ่งที่ปูตินพูดนะว่าถ้าหากว่าส่งขีปนาวุธ ความเร็วสูงหรือว่าขีปขีปนาวุธระยะไกลเข้ามาให้กับยูเครนนั้นเนี่ยมันคือการประกาศสงครามโดยตรง ระหว่าง ยุโรปนะนาโต้เนี่ยกับทางรัสเซียเพราะว่าปูตินบอกว่า ยูเครนเองไม่มีศักยภาพในการที่จะนะยิงขีปนาวุธเหล่านี้ได้มันต้องอาศัย ความช่วยเหลือนะจากชาติตะวันตกนะในการที่จะอนุมัติหรือว่าในการที่จะทำให้ยูเครนสามารถยิงขีปนาวุธหากว่าได้มาเหล่านี้ออกไปดังนั้นมันคือการประกาศสงครามโดยตรงกับทางกับทางรัสเซียนะและผมคิดว่าสิ่งที่รัสเซียกำลังส่ง message นั้นคืออะไรนะคือขีปนาวุธเหล่านี้ถ้าหากว่ายิงระยะไกลออกไปได้นั้นเนี่ยนะ มันอาจจะเข้าไปถึงตัวของบรรดา nuclear facility ของทางรัสเซีย นะ ดังนั้นรัสเซียนั้น ถึงมี แสดงการข่มขู่เรื่องเรื่องนิวเคลียร์ออกมา เป็นเป็นพักๆนะฮะนะฮะหมายความว่ากำลังจะมงบอกว่า ถ้าหากว่า nuclear facility ของรัสเซียนั้นได้รับผลกระทบนั้นเนี่ยรัสเซียก็อาจจะ มีความจำเป็นนะที่จะต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์นะกับชาติเหล่านี้นะในในในยุโรปนะ ดังนั้นความหวาดกลัวที่น่ากลัวก็คือว่าทั้งในเรื่องของนิวเคลียร์นะ ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่ารัสเซียจะไม่ใช้นะทุกวันนี้นะสองก็คือว่าเรื่องของการเผชิญหน้าหรือว่าสงครามระหว่างรัสเซีย นะกับกับนาโต้หากว่าเป็นในเงื่อนไขเช่นนี้ต่อไปเนี่ยผมคิดว่า ยากที่จะหลีกเลี่ยงสงครามระหว่างรัสเซียกับนาโต้แล้วมันจะลุกลามนะมันจะกลายเป็นเป็น จุดปะทุความขัดแย้งที่ รุนแรงมากนะในภูมิภาค ยุโรปนะแล้วก็ลุกลามมาจะออกไปนอกภูมิภาคยุโรป สงครามที่ใหญ่กว่านั้นครับผม
อาจารย์ประเมินว่าเหตุการณ์ที่ตึงเครียดเนี่ยมันมันจะคลี่คลายหรือว่าคือหรือเราจะเห็นความชัดเจนเมื่อไหร่คะนี่มันเป็นช่วงที่ก่อนอเมริกาจะเลือกตั้งอีกเพียงแค่ไม่กี่เดือนนะคะส่วนการเจรจาเรื่องของการที่จะให้ยูเครนใช้อาวุธเนี่ยมันดูเหมือนว่าใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีนะคะตอนนี้อังกฤษบินไปเจรจานะคะแล้วก็ยูเครนก็พยายามที่จะเร่งเราจะเห็นจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญว่ามันจะยกระดับหรือไม่ยกระดับเนี่ยไทม์ไลน์มันน่าจะเป็นช่วงไหน
ครับ จุดเปลี่ยนเฉพาะหน้านะในว่าในระยะใกล้เนี่ยก็คืออยู่ที่
ค่ะ
การ การปรึกษาหารือกันนะของชาติในนาโต้ โดยเฉพาะระหว่างสหรัฐอเมริกากับอังกฤษในเรื่องของการส่งอาวุธให้กับทางยูเครน นะว่าจะ
ค่ะ
ว่าจะส่งหรือไม่ใช่ไหมนั่นคือในระยะใกล้ใช่ไหม ส่วน ในระยะที่ ยาวไปกว่านั้นเนี่ยก็คือในช่วงปลายปีนี้ก็คือใครจะเป็นผู้นำของสหรัฐอเมริกานั้นจะมีผลอย่างมากนะต่อต่อสงครามนะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยนะฮะ เราอาจจะ ไม่ได้มอง ใน แง่แง่ดีไปทั้งหมดนะฮะทรัมป์เวลาทรัมป์พูดเนี่ยก่อนตอนหาเสียงเนี่ยใช่ไหมทรัมป์พูดได้ใช่ไหม แต่ว่าอย่าลืมว่าในสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยใช่ไหมฮะ มันก็มีอีกหลายสถาบันนะที่ ควบคุมอำนาจทางการเมืองหรือว่ามีผล มีผลประโยชน์ทางด้านการเมืองนะถึงเวลาเมื่อทรัมป์เป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ยนะฮะ ไม่แน่ใจก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทรัมป์นั้นจะสามารถทำอย่างที่ตัวเองพูดหรือว่าคิดนั้นได้หรือไม่คำถามว่าตัวของกองทัพสหรัฐอเมริกานั้นจะมีความเห็นอย่างไรนะหรือว่าตัวของ บรรดาอุตสาหกรรมอาวุธในอเมริกานั้นจะมีความเห็นอย่างไรใช่ไหมฮะกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆในอเมริกานั้นจะมีความเห็นอย่างไรเพียงแต่ว่าเมื่อพิจารณาจากสิ่งที่ทรัมป์พูดในหาเสียงนั้นก็มีแนวโน้มสูงนะที่ทางสหรัฐอเมริกานั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงนโยบายแต่ในทางเดียวกันเนี่ยนะฮะหากว่าเจอ แรงต้านทานในการเมืองภายในอเมริกาเองทรัมป์ก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงโดยทันทีก็ได้นะฮะหรือว่าอาจจะกระทั่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยก็เป็นไปได้เป็นไปได้หมดครับดังนั้นคือสิ่งที่จับตามองว่าตัวของ
อืม
ตัวของ อาวุธขีปนาวุธนั้นเนี่ยจะถูกส่งมอบให้กับทางยูเครนหรือไม่นะ ประเด็นคือว่าถ้าไม่ส่งมอบเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เอาชนะรัสเซียไม่ได้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าส่งมอบไปเนี่ยมันจะ สร้างความสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้สงครามยกระดับนะกลายเป็นความเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียกับทางทางนาโต้ใช่ไหมฮะแล้วก็เรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกา